สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาทำสองตัวบนของลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะมาดูเนาะสองตัวบนนะคะลาวพัฒนามาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูของบนนะคะ บนงวดนี้หลุดนะคะ ไปเข้าเข้าแค่หลักหน่วยเนาะเลขสามไปเข้าหนึ่งสี่ของล่างนะคะ ก็ถือว่าผิดนะคะ ออกสามสามเอามาดูสูตรนี้นะคะ แอดว่าสูตรนี้น่าจะมานะคะ งวดนี้ตรงๆ สูตรนี้ก็ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสี่นะคะ ก็จะได้สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้หลักสิบนะคะ ส่วนหลักหน่วยก็ใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะคะ บวกกันก็จะได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ถ้าเขียนเป็นเลขคู่นะคะ ก็สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สูตรนี้จะไปตรงกับเลขล่างนะคะ ตรงเป๊ะเลยสูตรนี้ แล้วก็ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หก แปด หก หก เก้า แล้วก็หก ศูนย์ เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ งวดนี้เลขที่ชนนะคะ เลขหลักสิบนะคะ ชนเด่นคือสี่ สี่กับหกนะคะ ส่วนหลักหน่วยแปด เก้า ศูนย์นะคะ แต่แอดติดเลขเจ็ดด้วยนะคะ เพราะว่าเจ็ดมันก็มีแหลมๆมานิดนึง เพราะมันมีเป็นตัวชนเนาะ หลักสิบ สี่กับหกนะคะอ้าวขอโทษนะคะ ห้าไม่มีนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเลขห้าก็ได้นะคะ ใส่ไปเลย ก็จะมีสี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หลักหน่วยเด่นมากที่สุดคือ หน่วยบนนะคะ หน่วยบนรู้สึกจะเด่นมากที่สุดก็คือแปด เก้า ศูนย์ น่าจะเป็นเลขแปดนะคะ หลักหน่วย มันชนมากที่สุดก็คือเลขแปดนะคะ ส่วนหลักสิบชน ชนสี่กับหกนะคะ สี่กับหกเด่นพอๆกันเลยนะคะ เอามาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองงวดนี้ก็ผิดนะคะ ออก สามสาม สูตรนี้ใช้หลักแสนกับหลักหน่วยคูณกันนะคะ หก สาม สิบแปด ก็เท่ากับ x บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่ง ก็จะเป็น แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็น หมื่น หลักหมื่นคูณด้วยสี่คงที่นะคะ มันก็จะจับคู่ได้ แปดสี่ มันจะเป็นเลขตัวกลับกับสูตรเมื่อกี้นะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เด่นมากที่สุดก็คือเลขสี่กับเลขหก แต่นี้สี่มาอยู่หลักหน่วยนะคะ กับหลักสิบ สี่กับหกอยู่หลักหน่วย เอามาดูสูตรที่สามก่อนนะคะ สูตรที่สามก็หลุดนะคะ ออกสามสาม สูตรนี้ไม่เข้าเลย ชนกันสี่ตัว สูตรนี้ก็ชนกันสี่ตัว มันมีไหมชนกันสี่ตัวแล้วมา มีนะคะ ชนกันสี่ตัวมาสี่เจ็ด ถ้ามาสี่เจ็ด ก็จะไปชนชุดนี้ มันก็จะไปชนชุดนี้นะคะ ชุดแรกเนาะที่แอดทำให้ เดี๋ยวแอดจับคู่ให้ก่อนนะคะ มีชนแค่สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดเจ็ด ก็จะได้ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด สูตรนี้มันจะชนที่เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด แล้วกลับเป็นห้าเจ็ด หกเจ็ด หลักสิบชนกัน แสดงว่า ไม่ต้องกลับนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องกลับ มันก็จะมีตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือหลักสิบที่เป็นเลขเจ็ดนะคะ มันจะถือว่าเป็นสิบสองชุด แต่เน้น อ้าว อันนี้เป็นแปด เจ็ดศูนย์นะคะ ขอโทษ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเจ็ดศูนย์นะคะ มันก็จะเน้นที่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เด่นหลักหน่วย แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เด่นสามแถวนี้นะคะ หลักหน่วย อ่ะ ขอโดดมาล่างนิดนึงนะคะ ชุดล่างที่แอดเน้นให้นะคะ ขอเสริมนิดนึงนะคะ ล่างมันเด่นที่สี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นชุดนี้ ส่วนหลักหน่วยล่างมันเด่นที่ หลักหน่วยล่างมันเด่นที่เก้ากับศูนย์ ถ้าเก้ากับศูนย์ก็ไม่ต้องกลับ เอาเลยนะคะ เนี่ยเลย หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองเก้าสองศูนย์ แล้วก็สามเก้าสามศูนย์ แล้วก็สี่เก้าสี่ศูนย์ แต่มันเด่นหลักสิบ มันเด่นที่เลขสี่ เลขหนึ่งเด่นไหม เก้ากับศูนย์เด่นมากที่สุดก็คือเลขศูนย์นั่นแหละค่ะ วันนี้หนึ่งเก้าเนาะ แปดเด่นไหม ก็กลางๆแปดก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่เด่นมากที่สุดก็คือแปด ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ถ้าเก้าศูนย์หนึ่งเด่น น่าจะเป็นเลขเก้านะแอดว่า มันเข้ากลับมาสามงวดเนาะ งวดนี้น่าจะมาตรงนะคะ แอดว่า แอดขอเสริมนิดนึงนะคะ ล่างต้องเอาทุกตัว เลขสี่นะคะ อันนี้ของล่างนะคะ ส่วนเมื่อกี้ของบนเด่นหลักหน่วยเก้ากับ แปดเก้าศูนย์ เด่นมากที่สุด น่าจะเป็นแปดกับเก้า น่าจะเป็นแปดนะคะ หลักหน่วย ให้รูดแปดนะคะ งวดนี้ หลักหน่วย ส่วนหลักสิบก็สี่กับหก เลขมันใกล้เคียงกันก็ถือว่ามันยากเหมือนกันนะคะ เจ็ด ไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นชุดนี้แหละค่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ